มา มาลูกมา สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย สมองสุบอน สุผู้สุคนค่ะ สุผู้สุคน สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาลูกมา ออกมาแม่
ไป เอาลงไป ลงไปแม่
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย สมองสุบอน สุผู้สุคน สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง อยู่กับช่องตองอูลำเพลิน Official ค่ะ มาปล่อยงัวปล่อยควายออกจากคอกพี่น้อง มา มา แม่ปล่อยอันนี้มา มาลูกมา มานี่แม่ นี่แม่ ปลดเชือกให้มา มา พี่น้อง เอาบ่ให้ใกล้เลยอันนะ <laughs> บ่ให้ใกล้เลย
มันบ่เหลือ
บ่ลึง
ไป ไปหากินเด้อ ค่ำมาละหมู่มา
<laughs>
จอยเบิ่ง
อย่าแล่น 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 มาลูกมา ออกมาเร็ว
ข้าว เขาให้ 30,000 นะกับลูก มันข้าวแห้งเลย อยู่ตั้งแต่สมัยเขาบักบี แต่บักบี ปีบักบีเกิด บี
มีลูกอีกบ่นี่แม่เนี่ย
มันยังบ่เซิงลูกมันน้อยๆ หนึ่ง แม่ตัวนี้ละเขาลากไปค่ะ
ฮะ
แม่ควายตัวนี้เขาลากไป แม่ผูกไว้กกไม้สองสามต้นนะ เขามาลักเอาในโคก เขามาลักจูงไปพู้นขึ้นรถอยู่พู้น แม่ตัวนี้ ตัวนี้หากระได ไม่ตอนแม่ถือผ้าบักบี ถือผ้าบักบียังบ่ได้ออก
เลี้ยงไว้จังซี่ มันมีถนนอยู่อันเส้นพุ้น เพิ่นเลยจูงไปได้เต
เขาจูงลัดเข้าป่าไปพุ้นละค่ะ
เดี๋ยวนี้อันนั้น
เดี๋ยวนี้มันไปบ่ได้ดอก มันมีหัวหมดแหละ อ๋อ หัวแต่สมัยตะกี้มันบ่มีหัว
งัวก็ปล่อยไว้พุ้นเลยเต
เออ ปล่อยลงไป มันอยากน้ำมันก็ขึ้นมากิน กินแล้วก็ไล่ลงไป โอ้ มันเกี่ยวหญ้ามาให้มันกิน สมัยตอนตาบีน ถือพาตาบีนอยู่ท้องใหญ่ เขามาลักควาย ลุกขึ้นมาแล้ว เอ้า ควายกูไปไสหมดวะ เขาจูงไปสามสี่โตแล้วมันขึ้นรถบ่ได้ มันรถหลุดมือเขา รถแล่นลบมาตัวนั้น รถเอาไปแต่แม่ใหญ่ได้ตัวเดียว
ก็ฮู้จักพากันไปหากินแล้วก็พากันกลับมาเด้อเนาะ เนาะ
เออ ไปแล้วมันแลงมันก็ลุกมาแหละ
บ่ได้เลี้ยงยาก อยู่บ้านต้องไปเลี้ยง
สมัยตะกี้อัน เขาตะบีมเขา เอ้ย มันยังน้อยเนาะ มื้อนี้มันเป็นป่าหมด ก็ไล่เข้าป่านี่แหละเลี้ยง ไล่เข้าป่านี่ก็มันก็ลงไปพุ้นแล้ว ยามฝนมาเขาเฮ็ดนาก็เลี้ยงในป่านี่แหละ บัดนี้มันบ่มีหม่องเลี้ยงเลยดิ
ทางพุ้นเพิ่นก็อ้อมเบิดแล้วบ่
ทางพุ้นมันกว้างอยู่ มันไป มันบ่มีทางอ้อมหรอก มันไปหากินทางพุ้น มันเป็นหนองอยู่ในหั่น หนองใหญ่ น้ำหนอง มันก็ลงไปพุ้นทางขึ้นพุ้น แล้วมันก็โง่ขึ้นมา ไปพุ้นทาง อบต. หมู่งัวพ่อใหญ่ ควายพ่อใหญ่มันก็ปล่อยลงไป
เออ นั่นก็อันปล่อยอีกจุหนึ่ง คนที่มันสินั่น เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังมันสิหลงกันเนาะ มันคือกัน มันสิหลงกันกับบ่หลงเนาะ
บ่หลงได้
เออ
เขาจื่อของไผของมันได้
ฮู้คอกไผคอกมัน
ควายมันก็คอกไผคอกมัน มันจักค่ำมากะควายพ่อใหญ่ซอยค่ำมามันก็ขึ้นไปคอกมัน คันมันไปเซิงบ้านนายอ คันมีควายเถิกติดเซิงไปแล้ว มื้อสองมื้อมันหย่าเซิง ตัวแม่หย่าเซิงมันก็ลบมา บ่ค่อยมีขโมยดอกเดี๋ยวนี้ คือสมัยตะกี้ ไปสองสามมื้อก่อนเขาไล่เข้าคอกมันก็บ่มา คันเขาบ่ไล่ก็คืนตี 3 ตี 4 มันก็มาบางที เขาไล่เข้าคอก เขาตื่นมาเขาก็ปล่อยมา มันก็มานำกันนะ สองมื้อของแม่ บางเทื่อสองมื้อ สามมื้อมันจั่งมา ควายเถิกมันอยากติดเซิง บ่ลงไปเบิ่งปลาบ่
แล้วสูบปลาเตะ
บ่ เราเกือปลา
บ่
ปลาเขาเลี้ยงปลาหลาย ปลาดุก
เอากินเร็วๆ กาแฟแก้วเดียวตำบักโดน <coughs> นาว กาหยังนะแม่ กาอีหยัง
ใช่
นี่
กาน้ำฮ้อน
โอ้
เคยเห็น บ่เคยเห็น บางทีก็มี
บ่ใช่ว่าแม่นหม้อยา
บ่เลย
ว่าหม้อยาต้มหม้อยาหยัง
มันมียา มีแล้วชาก็มี เออ มันซื้อมาไว้ให้แม่อยู่ แม่ก็กินแต่ชา
ชาเขียวติ
ชาจีน
ชากินยาอันนี้ไปซั่นซัว
บ่ได้กินกาแฟ
ป้า เออ
เออ บ่ให้เท่าไหร่
ใส่
ใส่เนี่ย
มันยังบ่ลุกซ้ำ 9 โมง
สูบอันนั้นนั่น สูบน้ำ หดน้ำพริกตั้งแต่เช้าๆ เบิ่งพุ้นจะว่าดินเปียกเบิด ฮะ บ่แม่นหมอกบ่ แล้วหดน้ำ เดี๋ยวค่อยหดใหม่อีกก็ได้ สิ สวัสดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศกับตอนเช้า ปล่อยงัวปล่อยควายออกไปเลี้ยงแล้วพี่น้อง พู้นไกลๆ พุ้นก็สิไปเบิ่ง ไปเบิ่งอันนั้น อันนี้ ไปเบิ่งฮั้วแดน ไปเบิ่งฮั้วอ้อมพี่น้อง ตรงงัวตรงควายมันอยู่พู้นอ้อมไปพู้นจ้ะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งอันเฮียนปู่
เออ สวนยางก็มี
มาเบิ่งบ้านปู่ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งโครงการเลี้ยงปลาของปู่ออดค่ะ
บ่อปลาที่ลง สองบ่อ หมองนั่งกันไว้
พี่น้อง
ไล่ปลาตะเพียน
เกียร์นี่ไปไหม โอ เกียร์แล้ว
เกียร์แล้วครับ ถ้าพูดกับเกียร์แต่ว่ามันขึ้นอยู่ ปลาดุก
พี่น้อง มาเกียร์ปลา บ่ทันได้เกียร์ปลาอยู่ อันนี้เกียร์แล้วนี่
ตื่นบ่ทัน
อาหาร เออ ตื่นบ่ทัน
โอ้ย
นึกว่าแม่นสิบ่ทันได้ตื่น
ว้าย ทหารเก่าเนาะ
ทหารเก่าพี่น้อง ทหารเก่า เบิ่งหลานชายก็สิเป็นทหาร ลูกชายก็สิเป็นทหาร
ถอนเบียร์ยิง
<laughs>
ถอนตัวไปของ เอาเลย
เอาอันนั้นหัวอาหารมาเลยจอย
หัวอาหารพิเศษ
บ่หัวอาหารนั่นเด้วาดอันนี้ คือสิวาดอีกบ่
ปลานิลปลาตะเพียนปลาใน
ปลานิลปลาตะเพียนปลาในบ่อนี่ <coughs> โอ้ มื้อนี้บ่ได้กรีดบ่ยาง
บ่ใบมันร่วงเลยบ่ได้กรีดครับ
ฤดูหนาวเขาบ่ให้อันนี้เด้ ฤดูนี้เขาปิดหน้ายางนี่
ยางลัดป่าไปว่าสิไป
ว่าสิไปเอามอเตอร์ไซค์หลานเอามาส่งก่อน <laughs> ว่าปานนั้น เอานี่ไปส่งแล้วแม่บีมเอามอเตอร์ไซค์แล้วสิได้อันนั้น ถ้าสิได้ใช้งานซั่นดอก โอ้ พุ้นน่ะปลาอันนั้นดุก
โอ้
โอ้ พี่น้องพุ้นน่ะจุบจับจุบจับจุบจับอยู่
พุ้นไปลงทางพุ้นก็ได้
ใช่
ลงทางพุ้นก็เป็นศูนย์กลาง ไปเผือกเนาะ
โอ้
บ่อละ 30,000 ตัว
หืม
บ่อละ 30,000 ตัว ว่าอีก 3-4 วันเขาจะมาจับ
บ่อละ 30,000 โตพี่น้อง
เป็น 60,000 ตัว
ของคุณปู่ออด ทหารเก่าพุ้นเด้นี่
ลงทุนไปเหมือน 200,000
แต่ว่าหลานชายเจ้าสิติดทหารบ่เอา
บ่ บ่ติดครับ
ฮะ
ไม่ติด
โอ้ย จังได๋ค่อยว่าบ่ติด มันสูงกว่าเจ้าพุ้นเด้
คำว่าสูงจริงอยู่แต่หน้าอกกัน หน้าอกได้ 80 ไหมอ่ะ 82
โอ้ย ได้ตัว
โอ้โห ว่าปล่อยเสียมาสอง
ป๊าด พี่น้อง
ยุบยับยุบยับอยู่
โยเสียมาสอง ว่าลงวัวครับ ขึ้นมาชี้กันกิน
หยาดบุบบับบุบบับบุบบับเด้อ
จะบอกว่าอาหารมันไป 200,000 220,000 ตอน 400 กว่ากระสอบ กระสอบละ 500
ลงทุน 200,000 สิขายได้นั่นกำไรหลายบ่
เขาว่าคันมันได้จัก 8 ตันต่ำนะ 6 โลนี่ มัน 8 ตัน 9 ตันนั่น เอาตันละ 47,000 เฮาก็สิได้อยู่ประมาณ 300,000 นะ หาค่าใช้จ่ายแล้วอาจจะเหลือ 7-8 หมื่น
จ้า
หรือแสนนะ
ต่อปี
ต่อ 5 เดือนนี่แหละครับ
5 เดือน
ปีนึงเขาจะให้เลี้ยง
เจ้าคือหว่านหลายแท้มื้อนี้จนว่าลอยเต็มเอเลยอยู่
ยังว่าบ่อยากหว่านหลาย ย้านน้ำมันเสีย
แม่นนี่
เพราะว่าน้ำหัวอาหารมันลอยแล้ว แสดงว่ามันอิ่มแล้วนะ
แต่ว่าอันนั้นน้ำจังซี่มันบ่เสีย มันเป็นน้ำธรรมชาติ
มองมันกิน
อันนี้ดูดน้ำใส่หยัง ใส่หญ้า
ครับ หญ้าปลูกไว้ให้งัวนะ ว่าสิเอาบักพร้าวน้ำหอมมาใส่กลางมัน ตอนนี้แม่วันเพิ่นเอาบักทุเรียนมาปลูก 15 ต้น เหลืออยู่ห้าต้น ตายหมด
ตาย
โอ้ย แต่ว่า
คิด
เอามาปลูก มาปลูก
ดินมันเป็นน้ำดิน
บ่แล้วบักพร้าวน้ำหอมพอจะเอาลงอยู่กับตัวสปริงเกอร์
อันนี้ต้นมะเขียบบ่นี่
นี่คันบ่กลับง่ายล่ะ เอาแหมาตึกกันกินปลาตอนเที่ยงนี่ก็ได้ดี
มากลับง่ายมื้อนี้ อีแม่เราใส่ทาสี
ให้พ่อโตมีซุ่มสองล้อมาตึกให้ครับ
โอ้ สิมีแฮงบ่
บรรยากาศ
แล้วแขนเลื่อนอันนี้เพราะอันนั้นพ่อรอง ฮะ
มีบ่ถอนบ่
ล่มตัว
เอ้า แล้วล่มอยู่ไสอีก
ล่มเมื่อคืนนี่ดี จำบ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้ว
อย่างว่า
ก็เขาไปได้บ้านเลย ไปบ้านไปเส้นเดียวเขาเลยไปหา
พี่น้อง นี่แหละบรรยากาศ อันนี้นาปู่ค่ะนี่ มาเบิ่งโครงการเลี้ยงปลา ปลาดุกพี่น้อง เบิ่งปลาดุก กะสิลัด เอามอเตอร์ไซค์มาส่งแล้วพร้อมกะสิลัดไปพี้ ลัดไปเบิ่งงัวพร้อม เบิ่งเขตแดนอันนั้น อันนี้งัวพร้อมพี่น้อง แม่บอกว่าให้มาเบิ่งอันนั้นเขตแดนอันนี้ ย้านงัวออก ย้านอัน เวลาอัน อันนี้ได้มาเบิ่ง
ไปขันเมาแล้ว
นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือบ่อปลาดุกค่ะ พู้นบ่อพู้นแม่นบ่อแรก ปลานิล ปลานิล ปลาตะเพียน ปลา อันนี้ปลาใหญ่ อันนี้สองบ่อนี่ปลาดุกค่ะนี่ เบิ่งฟ้อนปาด บ่อนจุบจับจุบจับจุบจับอยู่ <coughs> อันนี้ก็ปลาดุกค่ะ บ่อนี่สองบ่อ อันนี้น้ำเลิกบ่นี่พ่อ น้ำเลิกบ่นี่
บ่ครับ ประมาณเพียงนี้แหละ ความลึกทั้งหมดมันเมตร 50 น้ำมันเหลือประมาณ 50 60 เมตร
จ้า
น้ำหมัก เวลาน้ำมันเสียเราก็ไปน้ำหมัก นี่ น้ำที่พอเขาดี เอาหัวอาหารหว่านพวกหัวอาหารบอกนี่หัวอาหารนี่
เอาอันนี้ค้ำนะบีม นี่พี่น้อง มาปิดฮอยย่านงัวออก พู้นค่ะพี่น้องค่ะ ที่เธอฮอดพี้แม่นบ่บีม สุดนี่แม่นบ่
สุดหัวนี่ดิ
แม่ นี่เตียนปลายแดน ปาด
จะมาติดกันอีกนี่ดิ
ฮะ
มาติดกันอีกดิ
นี่พี่น้อง พู้น เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ พู้นเห็นบ่ เห็นบ้านบ่ค่ะพี่น้อง อันนี้ที่นา อันนี้จักไร่นี่
บ่รู้
บ่รู้
10 กว่าพุ้นละพี่
แม่นบ่ 10 กว่า อันมันอันนั้นกั้นเขตแดนครับพี่น้อง ย้านงัวมันออก นี่ค่ะ วันนี้เราเป็นสาวเลี้ยงวัว สาวเลี้ยงงัว สาวเลี้ยงควายพี่น้อง กินหญ้าลูก กินหญ้า กินหญ้า วันนี้พาน้องบีมมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ น้องบีมพาแม่นางตองอูมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง อยู่กลางทงพี่น้อง อยู่กลางทง ย่างจนว่าเมื่อยแล้วซั่น เอากินหญ้าลูกกินหญ้า อ๋อ หมอ หมอ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง ปล่อยงัวปล่อยควายออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่กลางทงพี่น้องค่ะ พู้น พู้น บีมย่างไปแล้วครับพี่น้อง พู้น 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 ใกล้ๆ พู้น ก็สิไปหดพริกหดหยังอีก ย่างเล่นนำท่งนำท่าพี่น้อง เลี้ยงงัว เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย ปล่อยงัวปล่อยควายออก เมื่อกี้นี่ไปเบิ่งอันของปู่ค่ะ การเลี้ยงปลา เพิ่นเลี้ยงปลา ปลานิล ปลานิล ปลาขาว ปลาดุก เลี้ยงหลายอย่าง ย่างมาแต่กลางท่งกลางท่าพี่น้อง <laughs> โอ้ เมื่อย <laughs> พุ้นพี่น้อง พุ้น ย่างมาแต่พุ้น พุ้นครับพุ้น เห็นบ่ว่าป่าไกลๆ พุ้น หม่องเลยงัวไปอีก
เดี๋ยววันนี้เงินเดือนออกแล้ว ก็ยืมไป 200,000 ขอนี่
ว้าย ก็ไปเอา 300 ไปเอาอีก วันนี้มัน
มีแต่โทษอีกแล้วว่ะ
300,000 แสนสาหัส
กินนี่ละ ยากเอามา
เอาอันย่างอันนั้น
ไปเดินไปนู่นไป โอ้ บอลลมยังไม่
จนฮอดหน้าบ้านกับพี่น้องย่าง โอ้เมีย อ่ะ โอเคเด้อค่ะพี่น้อง ป้องปายสุหม่องสุบ่อน พ้อกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะนะคะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเสร็จแล้ว ปล่อยงัวปล่อยควายออกหาอยู่หากินเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ กะสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปแล้ว สวัสดี สำบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ